สวัสดีครับทุกท่านผมคือซินซินหากเขียนคำว่ามั่งคั่งด้วยอักษรลอกเลียนรูปในสมัยโบราณจีนคำนี้จะประกอบด้วยลวดลายเสื้อผ้าและข้าวฟ่างนั่นหมายความว่าชีวิตที่ไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้องและเครื่องนุ่งห่ม มนุษย์ใต้หล้าเป็นครอบครัวเดียวกันทุกคนมีความเสมอภาคและเท่าเทียมต้องปราศจากความกังวลเรื่องปากท้องและเครื่องนุ่งห่มมันมีต้นกำเนิดมาจากแนวคิดของเจอการสร้างสังคมพอกินพอใช้และความสามัคคีที่ยิ่งใหญ่ในสังคมเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วอุดมการณ์อันสูงส่งของประชาชาติจีนนี้นำไปสู่การต่อสู้อย่างไม่ลดละในทุกยุคทุกสมัยอย่างในปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด ในวาระครบรอบหนึ่งร้อยปีการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ได้บรรลุเป้าหมายร้อยปีแรกสร้างสังคมพอกินพอใช้อย่างรอบด้านขึ้นมาบนแผ่นดินจีนและแก้ไขปัญหาความยากจนสุดขีดเชิงประวัติศาสตร์ ในจุดเริ่มต้นใหม่ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กำหนดเป้าหมายให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนั่นคือความมั่งคั่งร่วมกันเขามักจะอ้างอิงสำนวนโบราณเมื่อกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ปีที่แล้วว่าความเจริญที่แท้จริงของประเทศอยู่ที่การทำให้ประชาชนมีความมั่งคั่งหมายความว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงของประเทศชาติไม่ได้หมายความเพียงว่าคลังของประเทศจะเต็มไปด้วยทรัพย์สินแต่ยังหมายถึงประชาชนมีความมั่งคั่ง ปรัชญาจีนโบราณที่มีแนวความคิดถือประชาชนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเชื่อว่าเมื่อประชาชนมีความมั่งคั่งประเทศชาติก็จะมีความเข้มแข็งอย่างที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวไว้ว่าการสร้างสังคมพอกินพอใช้อย่างรอบด้านนั้นจะขาดใครไม่ได้บนเส้นทางสู่ความมั่งคั่งร่วมกันนั้นเราไม่ควรทิ้งใครไว้ข้างหลัง มันฝึกตนสู่การสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่นช่วยคนทั่วหล้านี่คือทัศนคติของขงจื่อผู้ก่อตั้งลัทธิขงจื่อหมายความว่าควรหมั่นฝึกฝนตนเองให้มีคุณธรรมสูงส่งหากครั้งที่เมื่อใดประสบความสำเร็จแล้วก็ควรใส่ใจผู้อื่นตอบแทนสังคมและจะช่วยให้คนทั้งหลายพัฒนาและก้าวหน้าร่วมกันแนวคิดนี้เป็นแก่นและแนวทางปฏิบัติของประชาชาติจีนที่สืบสานกันทุกชั่วคน เพราะฉะนั้นการสร้างความมั่งคั่งร่วมกันของจีนจึงไม่ใช่ว่าจะคำนึงถึงแต่ตนเองหากจะนำพาประเทศกำลังพัฒนาอีกหลายประเทศให้พ้นจากความยากจนตามอุดมคติเส้นสันติภาพอันยิ่งใหญ่ในใต้หล้าที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้คณะผู้เชี่ยวชาญด้านการช่วยเหลือผู้ยากจนได้เดินทางสู่กัมพูชาลาวและพม่าช่วยเหลือทางการท้องถิ่นดำเนินโครงการโครงสร้างพื้นฐานและธุรกิจต่างๆที่แอฟริกาโครงการโทรทัศน์ดิจิทัลดาวเทียมสู่ หนึ่งหมื่น หมู่บ้านที่จีนเป็นผู้สนับสนุนทำให้ชาวบ้านเรียนรู้และเปิดโลกทัศน์ได้กว้างขึ้น ที่ลาตินอเมริกาโครงการจ่ายไฟจากเหนือจรดใต้บราซิลช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนไฟฟ้าให้กับชาวบ้าน ยี่สิบสอง ล้านคน ที่โอเชียเนียเทคโนโลยีการปลูกเห็ดและข้าวนาดอมได้เข้าสู่ปาปัวนิวกินีฟิจิจนได้รับการยกย่องเป็นความหวังใหม่ของเกษตรประเทศเกาะ การขจัดความยากจนเป็นอุดมการณ์ของมวลมนุษย์มาโดยตลอดความมั่งคั่งร่วมกันเป็นความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของจีนมาแต่โบราณกาลวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ในที่ประชุมสมัชชาผู้แทนทั่วประเทศจีนของพรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ ยี่สิบ นายสีจิ้นผิงกล่าวว่า มาให้เราสร้างความมั่งคั่งร่วมกันเถอะ